Smart Band รุ่นใหม่ล่าสุดของ Xiaomi พื้นที่มากขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขนาดหน้าจออยู่ที่ หนึ่งจุดหกสอง นิ้ว แล้วก็เป็นหน้าจอแบบ AMOLED ด้วย ในการดูเวลาเนี่ยดิมไม่ได้รู้สึกว่ามันแพ้พวก Smart Watch เลยนะครับ ตัวเลขต่างๆเห็นชัดเจน
วัดอัตราการเต้นของหัวใจได้ วัดออกซิเจนในเลือดได้แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โหมดการออกกำลังกายมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ โหมด สามารถกดวางสายพร้อมส่ง เอส เอ็ม เอส ได้
ใครที่เป็นแฟนคลับของ Xiaomi คลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ สวัสดีเพื่อนชาว NEXT TECH ทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับดิมครับผมสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของ Xiaomi เนี่ยดิมบอกเลยว่าคลิปนี้มันตื่นเต้นมากๆครับ เพราะว่าดิมได้เจ้า Xiaomi Smart Band เจ็ด ซึ่งเป็น Smart Band รุ่นใหม่ล่าสุดของ Xiaomi มารีวิวให้เพื่อนได้ดูกัน ซึ่ง Smart Band รุ่นนี้นะครับดิมลองรีบแกะออกมาใช้นะดิมตื่นเต้นมากเลย ของมาเมื่อวานวันนี้เอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยครับ หลังจากลองใช้งานมาหนึ่งวันดิมรู้สึกยังไงบ้างมีฟังก์ชันการใช้งานเป็นยังไง น่าสนใจมากน้อยแค่ไหน มาชมไปพร้อมกันเลยครับ สำหรับ Xiaomi Smart Band เจ็ด นะครับ เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่า Xiaomi เนี่ยเขามีตัว Smart Band ออกมาแล้วถึง เจ็ด รุ่นนะ แล้วเมื่อก่อนเขาจะใช้คำว่า Mi Band นะครับ แต่พอเป็น Gen เจ็ด นะครับเขาจะไม่ใช้คำว่า Mi แล้วเขาจะใช้คำว่า Xiaomi Smart Band เจ็ด เลยครับผม ซึ่งรุ่นนี้มีอะไรหลายๆอย่างที่น่าสนใจถ้ายังไงมาดู unbox ไปพร้อมกันเลยครับ สำหรับ Xiaomi Smart Band รุ่นนี้นะครับ ดีไซน์กล่องก็จะเป็นสีดำสวยงามเลยนะ เราจะเห็นได้เลยนะครับว่าจุดเด่นของรุ่นนี้เนี่ยเขาเน้นไปที่หน้าจอที่มีพื้นที่มากกว่าเดิมนะครับถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จอเนี่ยเป็น AMOLED แล้วนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเขียนบอกสเปคคร่าวๆว่าสามารถกันน้ำได้ ห้า เอ ที เอ็ม นะครับบลูทูธเป็นแบบ ห้าจุดสอง นะ แล้วก็สามารถรองรับได้ทั้ง Android และก็ iOS เลยครับ โดย Android เนี่ยจะต้องมีเวอร์ชันหก ขึ้นไป ส่วน iOS เนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชันสิบ ขึ้นไปนั่นเองครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่าครับ ในกล่องนะครับหลังจากที่เราแกะออกมาแล้วเนี่ยจะดึงออกมาได้ทั้งอันแบบนี้เลย จะมีองค์ประกอบหลักๆนะครับด้วยกัน สาม ชิ้นนี่ครับตัว Smart Band ของเราหน้าตาดีเลยนะครับดูดีมากๆเลยนะ แต่เวลาแกะออกมาครั้งแรกนะครับจอมันจะเป็นมืดๆมันจะไม่ติดนะครับถ้าเกิดเราไม่เอาไปแตะกับที่ชาร์จ ซึ่งแน่นอนครับอย่างที่สองก็จะเป็นตัวนี้ครับที่ชาร์จแบตนั่นเองครับผมสำหรับสายชาร์จนะครับเราจะเห็นว่ามันเป็นแบบสอง pin นะเป็นแบบแม่เหล็ก ซึ่งแรงดูดเนี่ยดิมบอกเลยว่าดีมากๆนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสาย ยู เอส บี ตัวนี้นะครับตามมาตรฐานทั่วไปนั่นเอง แต่สายที่ให้มาก็ไม่ได้ยาวเท่าไหร่นะครับ อย่างสุดท้ายที่เราจะเห็นกันนะครับก็คือนี่เลยคู่มือการใช้งานนะครับ ซึ่งหนามากหนาแบบหนาจริง เพราะเขารองรับหลายภาษามากๆเลยเนาะ เพราะเป็นเวอร์ชัน global แล้วครับ แต่ในคู่มือก็ยังไม่มีภาษาไทยนะครับ แต่ไม่ต้องห่วง ในคู่มือภาษาอังกฤษเนี่ยเขาก็มีรูปประกอบนะครับ แล้วก็เขียนได้เข้าใจค่อนข้างง่าย ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนชอบอ่านคู่มือก็สามารถอ่านทำความเข้าใจได้เลยครับ หลักๆแล้วในกล่องเนี่ยก็จะมีด้วยกันอยู่สามอย่างตามนี้ครับผม นี่ ในส่วนของสเปคและดีไซน์นะครับ Xiaomi Smart Band เจ็ด ตัวนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าตัวที่ดิมได้มาจะเป็นสีดำนะครับสำหรับตัวสายเราจะเห็นว่าเป็นสายซิลิโคนที่มันยืดหยุ่นมากๆ แล้วก็มีความหนามากเลยนะครับ รับรองว่าไม่ขาดง่ายๆแน่นอนครับผมสำหรับใครที่ข้อมือเล็กๆ ก็สบายใจได้เพราะว่าเขาให้รูมาเยอะมากๆเลยนะ ในส่วนของตัวหน้าจอรุ่นนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นมากๆ เพราะว่าเขามีพื้นที่มากขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาพร้อมขนาดหน้าจออยู่ที่ หนึ่งจุดหกสอง นิ้วครับ แล้วก็เป็นหน้าจอแบบ AMOLED ด้วย สีสันเนี่ยทำออกมาได้สวยงามมากๆ ความละเอียดก็อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบหก พี พี ไอ ครับ ส่วนน้ำหนักก็อยู่เพียงแค่ สิบสาม กรัมเท่านั้นเอง ซึ่งดิมลองใส่ดูแล้วนะ ดิมรู้สึกเลยว่ามันเบาสบายมากๆ แทบจะเหมือนไม่ได้ใส่เลยครับสำหรับด้านหลังเราก็จะเห็นว่าเขาจะมีตัวเซ็นเซอร์ด้วยกันสองตัวก็คือเซ็นเซอร์ที่เอาไว้วัดอัตราการเต้นของหัวใจนะ แล้วก็วัดออกซิเจนในเลือดนั่นเองครับสำหรับด้านล่างตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าจะเป็นจุดสำหรับชาร์จแบตเตอรี่นั่นเองครับ ซึ่งตัวชาร์จที่เขาให้มาเนี่ยดิมบอกเลยว่ามันดูดได้ดีมากๆ ไม่ต้องกลัวเลยครับว่ามันจะหลุดระหว่างการชาร์จนะครับ นี่ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะสำหรับตัวเครื่อง สามารถถอดออกมาเพื่อทำการเปลี่ยนสายได้นะครับ ตอนนี้ที่ดิมเห็นในไทยเนี่ยยังเข้ามาแต่สีดำนะสำหรับตัวเครื่องของ Xiaomi Smart Band เจ็ด ตัวนี้เนี่ยก็ยังเป็นพลาสติกอยู่นะ แต่มีความประกอบที่ค่อนข้างเนียบเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำ ห้า เอ ที เอ็ม ด้วยนะ และที่สำคัญเขามีโหมดว่ายน้ำนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครจะใส่ว่ายน้ำสามารถใส่ได้นั่นเอง แต่อย่าลืมนะครับว่ามาตรฐานกันน้ำ ห้า เอ ที เอ็ม มันสามารถกันน้ำได้ที่ ห้าสิบ เมตร ดังนั้นก็ไม่ได้แนะนำให้ไปดำน้ำนะครับ แล้วก็มันเป็นมาตรฐานที่ไม่ได้คงทนถาวรนะครับ อาจจะเสื่อมไปบ้างตามกาลเวลาที่ใช้งานนั่นเองสำหรับใครที่จะเปลี่ยนสายนะครับ ถ้าเกิดใส่ข้างซ้ายให้จำว่าตัวรูเนี่ยจะต้องอยู่ด้านบนเสมอครับ ส่วนใครที่ใส่ด้านขวาก็อาจจะกลับกันก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัดเนาะสำหรับ feeling ในการสวมใส่นะครับ ดิมรู้สึกว่ามันแทบไม่มีน้ำหนักเลยเนาะ อย่างที่บอกไปมันแค่ สิบสาม กรัมเท่านั้น ซึ่งเบามากๆนะครับ ช่วงแรกๆอ่ะเราจะรู้สึกว่าเหมือนไม่ใส่อะไร แต่ตัวสายมันก็แอบร้อนนิดนึงนะ เพราะมาแบบตันๆเลยครับ พอใส่ไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็เริ่มชินครับ สามารถใส่อาบน้ำได้ครับ ไม่ต้องกังวลเลยตัวสายไม่ได้กัดนะครับผมสำหรับสเปคและดีไซน์ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันการใช้งานกันต่อเลยครับว่ามันใช้งานอะไรได้บ้าง สำหรับ Xiaomi Smart Band เจ็ด ตัวนี้เนาะเขามาพร้อมกับแบตเตอรี่อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ อันนี้ดิมใช้งานมานะครับประมาณ สอง วันเต็มๆ และดูจากระยะเวลานะครับ แบตเตอรี่ตอนที่ดิมเปิดใช้ครั้งแรกนะครับ มันจะอยู่ที่ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยที่ดิมยังไม่ชาร์จเลย ผ่านมา สอง วันเต็มๆนะครับ แบตอยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราชาร์จเต็มร้อยเนี่ยใช้ได้เต็มที่นะครับ เพราะว่าดิมเปิด Always on Display นะครับ เปิด Notification ต่างๆ ก็น่าจะใช้งานได้สักประมาณ สาม วันนั่นเองครับสำหรับประสบการณ์การใช้งาน Xiaomi Smart Band เจ็ด ตัวนี้นะครับ ดิมต้องบอกตรงว่าหน้าจอเนี่ยมันสวยแล้วก็สู้แสงได้ดีมากๆ ความสว่างเนี่ยสามารถปรับได้เยอะมากๆนะครับ มันสามารถไล่เป็นระดับไปเรื่อยๆได้เลยนะ smooth ขึ้น smooth ลงได้เลยสำหรับฟังก์ชันการใช้งานนะครับ การปัดซ้ายและปัดขวาจะเป็นเมนู shortcut นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวัด heart rate วัดออกซิเจนในเลือดนะครับ ดูเรื่องสภาพอากาศ หรือว่าจะเป็นการออกกำลังกายหรือการควบคุมต่างๆนะ เราสามารถ setting เอง custom เองได้ผ่านแอปพลิเคชันครับ สำหรับการปัดลงนะครับ เราก็จะเห็นว่าจะเป็น notification ซึ่งสามารถอ่านภาษาไทยได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถอ่านได้ยาวมากๆนะครับ เราสามารถกดเข้าไปเพื่อดูเต็มๆได้เลยนะ ตรงนี้ดิมชอบมากๆเลยครับ สมมุติมีคนแชทมาเราก็สามารถอ่านภาษาไทยแบบเต็มๆได้เลย สำหรับการปัดขึ้นนะครับ เราก็จะเห็นว่าจะมีเมนูต่างๆขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลกิจกรรม เราจะเห็นว่าวันนี้เรามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ ใช้ไปกี่แคลอรี่ เดินไปกี่ก้าวนั่นเอง วัดอัตราการเต้นของหัวใจสามารถวัดตรงนี้ได้นะครับ ในการวัด heart rate นะครับ ก็ให้เรากดตัวนี้ครับผม มันก็จะทำการวัดทันทีเลย ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นครับ มันก็จะโชว์มาเลย ในส่วนวัดออกซิเจนในเลือดก็เหมือนกันครับ เราก็กดที่เดียวกันเลย แต่ในการวัดออกซิเจนเนี่ยก็จะต้องใช้เวลามากกว่าตัว heart rate นั่นเองครับ แต่ดิมชอบนะที่เขามีการบอกด้วยนะครับว่าจะสิ้นสุดตอนไหนนะ และในการวัดออกซิเจนนะครับ เขาจะวัด heart rate เราควบคู่กันไปด้วยนะ ตรงนี้ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจครับ
เยอะไปหน่อยคำว่าตรงนี้ ไอ้ตรงที่น่าสนใจอะ
สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆได้นะ การออกกำลังกายเนี่ยก็มีมาให้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ โหมดเลยนะครับ พอกดเข้ามานะครับ เราก็จะเจอโหมดที่เรามักจะใช้บ่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งการเดิน ปั่นจักรยานว่ายน้ำกระโดดเชือกนะ แต่ถ้าเกิดยัง advance ไม่พอเราสามารถกดที่ตรงนี้ได้ครับ ก็จะเจอโหมดต่างๆเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ เมนูประวัติการออกกำลังกายตรงนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ สมมุติว่าเราไปออกกำลังกายมานะครับ โดยใช้ smart band ตัวเนี้ย track ด้วยนะครับ เราก็จะเจอว่าเราวิ่งไประยะทางเท่าไหร่นะครับ ใช้เวลาไปกี่นาทีเผาผลาญไปกี่แคลอรี่ ซึ่งมันบอกค่อนข้างละเอียดนะ การนอนหลับก็สามารถ track ได้ละเอียดมากๆเลยนะครับ โดยทุกโหมดเนี่ยเราสามารถกดเข้าไปเพื่อดู detail ได้หมดเลยครับ เราหลับลึกไปกี่ชั่วโมง หลับตื้นกี่ชั่วโมงนะ มีการตื่นหรือเปล่านะครับ รวมไปถึงการวัดอัตราการเต้นของหัวใจเนาะ เราก็สามารถกดเข้าไปเพื่อเข้าไปดูรายละเอียดได้ครับว่าในแต่ละวันเนี่ยอัตราการเต้นของหัวใจเราเป็นยังไงบ้างนะ มันบอกละเอียดมากๆเลยนะครับ และกดได้ทุกเมนูจริงๆ ตรงนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับ สำหรับเมนูสุดท้ายนะครับที่ทีมจะแนะนำเพิ่มเติมก็คือการตั้งค่านะครับ เราเราสามารถเข้ามาเซตตัว smart band ของเราได้ค่อนข้างละเอียดเลยไม่ว่าจะเป็นการล็อกหน้าจอการเลือกหน้าปัดนะครับ รูปแบบเวลารูปแบบวันที่สามารถเซตได้หมดในนี้เลยครับ สำหรับโหมดห้ามรบกวนก็สามารถเปิดปิดได้นะฮะ โดยเราสามารถเลือกได้ค่อนข้างละเอียดเลยครับ
ในเมนูเพิ่มเติมนะครับ คลิกเข้ามาเราก็จะเจอกับไฟฉายนะสำหรับในส่วนสุขภาพผู้หญิงนะครับ ก็จะเป็นการเช็ครอบประจำเดือนนั่นเอง เราก็สามารถเลือกเดือนกับเลือกวันที่ผ่านมาได้ครับว่าประจำเดือนของเราเนี่ยมาเมื่อไหร่นะสามารถเซตได้นะครับ การหายใจเนี่ยก็จะเป็นการนั่งสมาธิครับ การจับเวลาสามารถจับได้ทั้งแบบเดินหน้าและถอยหลังเลย นอกจากนี้เราสามารถกดหาโทรศัพท์ได้นะครับ ตรงนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆ ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ก็จะประมาณนี้เนาะ สำหรับในส่วนแอปพลิเคชันนะครับ ทาง Xiaomi เขาก็เปลี่ยนเป็น Mi Fitness เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิกเข้ามาเราจะเจอหน้าตาที่ friendly ขึ้นเยอะมากๆเลยนะ ในส่วนเมนูแรกนะครับ ก็จะเป็นการ tracking กิจกรรมต่างๆ ของเราแต่ละวันนั่นเอง โดยเราสามารถดูย้อนหลังได้ด้วยนะครับอ่าไม่ธรรมดานะ เมนูเนี่ยเราจะเห็นว่ามันดู clean แล้วก็ดูเคลียร์ขึ้นเยอะมากครับ รายละเอียด detail ต่างๆ เราสามารถกดเข้าไปดูได้ลึกมากยิ่งขึ้นสำหรับดีมที่ไม่ได้ใช้แอป Mi Fitness นานเนี่ยดีมรู้สึกเซอร์ไพรส์มากเลยครับ ที่สำคัญเขามีลูกเล่นอย่างตัว character ตัวนี้ด้วยนะ ในส่วนของ character นะครับก็เป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆที่ทาง Xiaomi เขาเพิ่มเข้ามาเราสามารถตั้งค่าได้นะว่าจะเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงครับในส่วนของ Workout เราสามารถ track จี พี เอส ต่างๆ ได้นะครับ ว่าระยะเวลาเนี่ยเราวิ่งไปเท่าไหร่ดูกิจกรรมย้อนหลังได้นะครับ อันนี้ดิมเพิ่งใช้นะ <laughs> ก็อาจจะไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ ในส่วนของเมนู device นะครับ คลิกเข้ามาเราเจออุปกรณ์ที่เชื่อมต่อไว้ของดีก็จะมี Xiaomi Smart Band เจ็ด นะครับ คลิกที่ Band Display ก็จะเป็นการเลือกหน้าจอ โดย Local เนี่ยก็จะเป็นตัวหน้าจอที่เราเซฟไว้ในตัวเครื่องนั่นเองครับ ส่วนออนไลน์นะครับ เราสามารถดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ตัว Local เนี่ยจะได้ max สุดแค่ ห้า เพราะฉะนั้นก่อนที่ดิมจะทำอะไรเพิ่มดิมต้องเลือกลบออกนะครับ เรากดค้างไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ติ๊กเลือกลดกด delete ได้เลยครับ ถ้าเกิดเราต้องการลบนะ ในส่วนออนไลน์นะครับ หน้าปัดเนี่ยมีเยอะมากๆเลยนะ แล้วก็ลูกเล่นก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เพราะว่าตัวจอเนี่ยเป็นจอ AMOLED แล้ว ดังนั้นสีสันก็จะทำออกมาได้ดูดีนั่นเองครับ ที่ดีมเห็นว่าน่าสนใจก็จะเป็นในส่วนของ Animal เพราะว่ามีครบทั้ง สิบสอง นักสัตว์เลยครับ น่ารักทีเดียวนะ แล้วในส่วนของหน้าจอเนี่ยเขาจะมีบอกด้วยนะครับว่าเวลาเราใช้งานแล้วเนี่ยหน้าจอ Always On Display ครับที่เราเปิดจะเป็นหน้าจอแบบไหน เพราะในแต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันนั่นเองครับ ตรงนี้ดิมว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจเลยนะ สำหรับการตั้งค่า notification นะครับ ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของรุ่นนี้เลยนะครับ เราสามารถเลือกตั้งค่าได้เยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเปิดการแจ้งเตือนตามโทรศัพท์ทุกอย่างเลย หรือว่าจะ custom ตามแอปพลิเคชันที่เราต้องการเลือกได้ครับ ในส่วนนี้ถ้าเกิดเราเลือกแอปพลิเคชันน้อยๆ ก็จะช่วยลดการใช้งานแบตเตอรี่ได้นั่นเองครับ แต่ดิมจะตั้งไว้เป็น Mirror ละกัน ถ้าดิมตั้งไว้ Mirror แบบนี้ไม่ว่าแอปอะไรแจ้งเตือน มันก็จะโชว์ที่หน้าจอหมดเลยครับ ในเมนูต่อมา incoming call ก็จะเป็นจุดที่น่าสนใจเหมือนกัน แม้ตัวนี้นะครับเราจะกดรับสายไม่ได้ แต่เราสามารถเลือก Quick Response ได้นะครับ เราสามารถกดตัดสายแล้วก็ส่งข้อความกลับได้ทันทีผ่านตัว Smart Band โดยเราสามารถพิมพ์ข้อความเพิ่มเติมเองได้ สมมุติดิมบอกว่าดิมจะติดต่อกลับนะครับ ดิมก็พิมพ์ไว้ อ่า ได้หมดเลยนะ สามารถพิมพ์เพิ่มเติมได้เองหมดเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆ ในส่วน heart rate นะครับ ก็จะสามารถตั้งได้เยอะมากๆเลย โดยดีมจะตั้งไว้นะครับที่ทุกๆหนึ่งนาที แล้วก็เปิดการแจ้งเตือนในกรณีที่หัวใจเต้นเร็วเกินไปหรือว่าช้าเกินไปได้ครับ ออกซิเจนนะครับก็สามารถเปิดให้มัน all day tracking ได้เลย ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ โหมดความเครียดก็สามารถเปิดการตรวจจับได้เช่นเดียวกันนะ การแจ้งเตือนให้ลุกนะครับ การแจ้งเตือนเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆ ที่เราถึงเป้าหมายแล้ว ไม่ว่าจะเป็นก้าวเดิน การออกกำลังกาย สภาพอากาศนะครับ เราก็สามารถเพิ่มเข้ามาได้ด้วยนะ ตรงนี้ก็น่าสนใจเลยทีเดียวครับสำหรับเมนูต่อมาที่ดิมคิดว่าเพื่อนๆจะต้องรู้กันก็คือ widget ตัวนี้เนี่ยก็คือเมนูที่เราปัดซ้ายปัดขวาตรงนี้นั่นเองนะครับ โดยเขาจะเรียงก็คือด้านบนสุดนะครับ จะอยู่ทางด้านขวา ด้านล่างสุดเนี่ยก็จะเป็นเมนูสุดท้ายนะครับ ถ้าเราปัดทางด้านซ้ายก็จะเจอนะครับ สามารถลบหรือเพิ่มได้นะครับ แต่เวลาเราเลือกแล้วเนี่ยลบตรงไหนเพิ่มตรงไหนเสร็จแล้วก็ต้องกดติ๊กถูกนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่อัปเดตให้นะสำหรับเมนูนี้นะครับ เวลาเราปัดหน้าจอเราขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะเรียงตามนี้เลยนะ ก็สามารถ custom ได้เหมือนกันครับ ในส่วนการยกข้อมือขึ้นมาแล้วให้จอติด เราสามารถเลือกเวลาได้ เพราะฉะนั้นเวลากลางคืนมันก็จะไม่เปิดขึ้นมาให้กวนใจเรานั่นเองครับ จริงๆ ลูกเล่นอ่ะมันก็เหมือนเหมือนกับตัว Smart Band Smart Watch ทั่วๆไป แต่ detail ที่มันลงลึกกว่านั้นอ่ะดิมว่าเป็นเรื่องของความแม่นยำของตัวระบบมากกว่า ดิมรู้สึกว่าการวัด heart rate แล้วก็การวัดออกซิเจนของตัวเนี้ยมันแม่นยำและก็สม่ำเสมอกว่า Smart Watch ใน rate ราคาเดียวกันครับ นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถตั้งค่าเป็นภาษาไทยได้ด้วยนะครับ ผ่านทางแอปพลิเคชันก็ได้ หรือว่าจะตัวเครื่องก็ได้ ก็ค่อนข้างสะดวกเลยทีเดียว
สรุปการใช้งานโดยรวมของ Xiaomi Smart Band เจ็ด สำหรับดีมนะดีมรู้สึกว่าทาง Xiaomi นะครับเขามีการพัฒนาตัว Smart Band ตัวเนี้ยขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาตัวสีสันหน้าจอฟังก์ชันการใช้งาน รวมถึงคุณภาพต่างๆ แม้กระทั่งแอปพลิเคชันเขาก็ใส่ลูกเล่นมาด้วยนะครับ มีการอัปเกรดให้ใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองสำหรับคะแนนนะครับที่ดีมจะให้เมื่อเทียบกับราคานะดูที่ระดับความคุ้มค่านะครับตัวนี้เนี่ยดีมบอกไว้ก่อนว่าดีมมีโอกาสใช้งานแค่ประมาณ หนึ่ง วันเท่านั้นเองนะครับซึ่งคะแนนที่ดีมจะให้เนี่ยดีมจะให้ที่ เก้า เต็ม สิบ ละกันตามความคาดหวังของดีมนะมาดูกันครับว่าทำไมอย่างแรกนะครับมาดูที่ข้อดีกันก่อนนะครับอย่างที่ดีมบอกเพื่อนๆไปนะดีมชอบเรื่องหน้าจอสีสันมันสวยมากๆเพราะเป็นจอ AMOLED นั่นเอง ขนาดเนี่ยมันใหญ่มากๆนะ หนึ่งจุดหกสาม นิ้วนะครับในการดูเวลาเนี่ยดีมไม่ได้รู้สึกว่ามันแพ้พวกสมาร์ทวอทช์เลยนะครับตัวเลขต่างๆเห็นชัดเจนนะครับแม้กระทั่งการอ่าน notification ก็สามารถอ่านได้ยาวมากๆนะซึ่งปกติแล้วสมาร์ทวอทช์อ่ะมันจะเห็นแค่จอกลมๆใช่ไหมครับแต่พอ smart band ของ Xiaomi รุ่นเนี้ยมันเป็นแบบยาวๆแบบที่เราคุ้นเคยกันแต่เขามีการพัฒนาเรื่องของการอ่านตัว notification ให้เห็นได้ยาวชัดเจนมากยิ่งขึ้นมันก็เลยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆเลยนะแน่นอนครับว่าพอ notification มันยาวๆแบบนี้มันก็มีข้อเสียเล็กๆเหมือนกันก็คือตัวฟอนต์อ่ะมันค่อนข้างเล็กก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับผู้ใหญ่ที่บ้านนั่นเองครับสำหรับจุดเด่นเรื่องที่สองนะครับที่ดิมชอบน้ำหนักที่มันเบา มากๆนะใครที่ชอบการออกกำลังกายแล้วไม่ชอบการใส่นาฬิกาเพราะมันรู้สึกหนักดิมว่า Smart Band ตัวเนี้ยตอบโจทย์เพื่อนๆแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเบาจริงเอาจริงเวลาออกกำลังกายนะครับหรือเวลาวิ่งอ่ะเพื่อนๆจะไม่รู้สึกเลยว่าใส่อยู่ไม่รู้สึกเกะกะหรือเทอะทะเลยครับสำหรับข้อดีข้อสุดท้ายนะครับที่ดิมรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากๆก็คือราคานะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ครับซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยราคาสูงจังแต่สำหรับดีมดิมมองว่ามันไม่ได้สูงเลยครับสำหรับคุณภาพที่ดิมได้รับกับประสบการณ์เป็นเวลาวันกว่าๆนะดิมขออธิบายเพิ่มนิดนึงแล้วกันปกติเวลาเราซื้อ Smart Watch ใช่ไหมครับสิ่งที่เราคาดหวังก็คือการแจ้งเตือนการบอกเรื่องของอัตราการเต้นของหัวใจหรือว่าการ tracking สุขภาพต่างๆของเราซึ่ง Smart Watch ในเรทราคาประมาณนี้เนี่ยก็ยังมีจุดบกพร่องเกี่ยวกับพวกการแจ้งเตือนนะครับหรือว่าการตรวจจับเรื่องอัตราการเต้นของหัวใจหรือออกซิเจนเนี่ยก็ยังทำได้ไม่แม่นยำมากแต่สำหรับตัวนี้ดิมรู้สึกเลยว่าซอฟต์แวร์ที่เขาให้มานะครับมัน work มากจริงๆเมื่อเทียบกับราคานะสำหรับข้อสังเกตนะครับที่ดิมรู้สึกเลยส่วนตัวเนาะมีหลักๆคือสองข้อครับอย่างแรกเลยนะตอนแรกที่เชื่อมต่อครับฟังก์ชันการควบคุมการเล่นเพลงไม่ว่าจะเป็นกดเปิดเพลงปิดเพลงหรือว่าเปลี่ยนเพลงเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยมันกดไม่ได้ครับดิมต้องกด sync กับตัวแอปพลิเคชันใหม่มันถึงจะใช้ได้เนาะทีนี้ตอนที่ใช้ได้แล้วเนี่ยมันยังมีข้อสังเกตในการกด control อยู่ดีครับสิ่งที่ดิมเจอก็คือจอมันค่อนข้างแคบใช่ไหมปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยครับมันกดยากมากดังนั้นมันก็ทำให้ดิมรู้สึกว่าเอ้ยไอตัวจุด touch screen ของเขาเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ได้แม่นยำเท่าที่ควรนักนะครับสิ่งที่มันรู้สึกว่าโอเคกดได้ง่ายก็คือกดเล่นเพลงนะครับแล้วก็เปลี่ยนเพลงไม่ว่าจะไปข้างหน้าหรือว่าย้อนหลังอันนี้ถือว่าใช้ได้แต่เพิ่มเสียงลดเสียงนี่คือกดยากมากนะครับอันนี้คือปัญหาที่ดิมเจอสำหรับข้อสังเกตข้อที่สองที่ดิมรู้สึกนะคือส่วนใหญ่ดิมจะใช้ smart watch มาค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับแล้วก็นี่เป็นการกลับมาใช้ smart band ครั้งแรกในรอบหลายปีเลยนะเพราะดิมใช้ smart band ล่าสุดเนี่ยครับก็คือรู้สึกจะเป็น Mi Band Gen สอง Gen สามเนี่ยแหละแต่พอมันกระโดดเป็น Gen เจ็ด สิ่งที่ดิมเจอก็คือปุ่ม Home นะครับมันหายไปเวลาฟังก์ชันเขาเยอะเนี่ยแน่นอนว่าเป็นข้อดีใช่ไหมครับสามารถ custom เพิ่มเองได้แต่ข้อเสียคือดิมต้องมานั่งปัดซ้ายปัดขวาปัดซ้ายปัดขวาไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันกลับหน้า home ซึ่งมันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยการจะกลับหน้า home เนี่ยมันต้องปัดกี่ทีนะครับตรงนี้ก็จะเป็นข้อสังเกตที่ดิมรู้สึกนะครับถ้ายังไงก็ยังอยากได้ปุ่ม home อยู่นะสำหรับใครที่ใช้สมาร์ทวอทช์อยู่ก็อาจจะไม่ชินนะครับถ้าเกิดกลับมาใช้เป็น smart band นะแต่โดยรวมนะครับถ้ามาเทียบฟังก์ชันการใช้งานตัวซอฟต์แวร์นะครับตัวฮาร์ดแวร์ดิมรู้สึกว่า Xiaomi Smart Band เจ็ด ตัวนี้นะครับมีความคุ้มค่าและก็แม่นยำมากกว่า Smart Watch ในเรทราคาเดียวกันครับ สำหรับดีมนะครับดีมว่า Xiaomi Smart Band เจ็ด ตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเนาะซึ่งดีมว่าใครที่ชอบพวก Fitness Tracker หรือว่า Smart Band แบบนี้เนี่ย Xiaomi Smart Band เจ็ด ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆครับการใช้งานต่างๆ ครบถ้วนมากๆ ไม่ว่าจะเป็นโหมดการออกกำลังกาย หรือว่าการกันน้ำนะครับ สามารถใช้งานจริงได้หมดเลย รวมถึงแอปพลิเคชันที่เขาให้มาเนี่ย ดิมบอกเลยว่าแอปพลิเคชันของ Mi Fitness นะครับ มันดีมากๆเลยนะ มันพัฒนาขึ้นให้ดูง่ายขึ้น ใช้งานง่ายขึ้น แล้วก็ sync ข้อมูลกันเร็ว มากๆนะครับ เมื่อเทียบกับเรทราคาเดียวกันกับแบรนด์อื่นๆนะดิมว่า Xiaomi เนี่ยทำการบ้านมาดีมากๆเลยครับ ส่วนราคานะครับก็อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ ถ้าเกิดใครมีความเห็นยังไงก็สามารถพิมพ์มาพูดคุยกับดีมที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะสำหรับวันนี้นะครับดีมและทีมงาน NEXT TECH ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะได้ไม่พลาด บ๊ายบายครับ